จะบอกว่านุกพาทุกคนมากินข้าวมันไก่ น่ากินมากอะแบบโอ้โห อันนี้คือไก่ต้ม ดูไก่ต้มเขาดีไก่ต้มคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีแต่คนมากินกัน เฮ้ยอร่อยอ่ะเดี๋ยวดูความนุ่มนะ เฮ้ยละลายในปากปะเนี่ย ไก่ต้มที่มันคู่ควร
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคน <laughs> จะบอกว่านุกพาทุกคนมากินข้าวมันไก่ <laughs> ตลกปะคือหลังๆเริ่มทำ YouTube ตามอารมณ์ตัวเองมากเลยคือแบบว่า หิวข้าวมันไก่อะเนาะแต่ว่ามันจำเป็นต้องมากินถึงที่นี่เลยเหรอ คือเหตุผลที่มากินถึงที่นี่เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน ข้าวมันไก่ของที่นี่อะความจริงอะเขามีหลายสาขา แต่ว่าเราเลือกมากินในสาขาที่ห้างนะเซ็นทรัลลาดพร้าวเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันน่าจะมาง่ายสุด เพราะว่าที่อื่นเขาบอกคิวเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็นุกก็ไม่รู้เกี่ยวกับข้าวมันไก่อันนี้เลยรู้แค่ว่ามันอะเป็นข้าวมันไก่ที่น่ากินมากทุกคนมันเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่แบบเป็นเจ้าดังมากๆเลย ซึ่งเขามีหลายสาขาแล้วแบบคิวต่อคิว คนต่อคิวกินข้าวมันไก่คือยาวมาก ซึ่งนุกก็คือเอาท้องมาฝากไว้ที่ร้านนี้แล้วมีความหวังสูงมากว่ามันจะอร่อยกว่าข้าวมันไก่ทั่วไปที่นุกกินอะไรเงี้ยคือเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวมันไก่เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าร้านเนี่ยมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะแบบระดับเลเวลไหนไก่มันฉ่ำมันนุ่มมันอร่อยมันแบบมันเวอร์เกินอะไรเงี้ยก็เลยลองหน่อยดีข้าวมันไก่ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดคือชีวิตเนี่ยครั้งหนึ่งต้องกินอะมาลองดูว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว ทุกคนดูคนมากินข้าวมันไก่กันเต็มเลย <laughs> ต่อแถวกินข้าวมันไก่ มันจะอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ยตื่นเต้นปะถามจริงตื่นเต้นปะไม่เหรอไม่น้อยอ่ะนี่เห็นไหมทุกคนข้าวมันไก่เขาราคาเก้าสิบบาท แต่ว่าเราไม่เอาไก่อย่างนี้นะเราเอาแบบนั้นเลยเห็นไหมเห็นปะเขาจะทำเอ้าเขาทำตรงไหนให้เราดูอ่ะอ๋อนู่นนู่นนู่นเห็นปะทุกคนเห็นปะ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 ทุกคนดูด้วยทุกคนดูดิ มันน่ากินมากเลยอ่ะดูดิ ฉ่ำอ่ะงานฉ่ำอ่ะอุ้ยงานฉ่ำอ่ะทุกคนเราเอาเป็นไก่ต้มไซเอ็ดนะมันก็ไก่ทอดไซเอ็ดแล้วก็ข้าว มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ลองให้หมด กินหมดแล้วเนี่ยโอ้มันเยอะนะเนี่ยดูไก่เขาดูสะอาดมาก นี่ก็ใส่ไก่ ไก่ไก่ทอด ดูไก่ทอดดิ ตื่นเต้นอะ อีควันทุกคนดูควันดิควันขึ้นเยอะเกินอ่ะ เออเขาทำแบบนี้เพราะอะไร คนข้างๆก็บอกนี่นะทุกคนก็สามารถมาหยิบน้ำจิ้มตรงนี้ได้เลย เขาจะมีน้ำจิ้มให้เลือกเหมือนไก่ทั่วไปข้าวมันไก่ทั่วไป เห็นปะ ทุกคนดูดิมันน่ากินมากอะแบบโอ้โห คือแบบเห็นปะ ท้องร้องได้นะจังหวะเนี้ยแล้วดูอันนี้คือไก่ต้ม ดูไก่ต้มเขาดีไก่ต้มคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีแต่คนมากินกันนะเลยทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้เวลาลองชิมแล้ว ซึ่งไก่ต้มมันน่ากินมากทุกคนคือจะบอกว่าแบบมันดูทรงสะอาดอะทุกคนดูดิ แต่มันใหญ่ไปปะ เดี๋ยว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 จะเอาให้ทุกคนดูอีกรอบ ทุกคนเห็นปะเนื้อไก่มันดูแบบสะอาดมากแล้วเขาจะมีน้ำเขาจะมีเทคนิคเทอะไรไม่รู้แล้วก็ไปป้ายส่วนนี้ไก่ทอดมันก็น่ากินเหมือนกันแต่เขาจะมีน้ำซุปกับน้ำจิ้มให้เราตลกเหมือนกันนะเรามากินข้าวมันไก่ที่เนี่ยลองนะคำแรก หนึ่งสอง เฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยเลยแหละ เดี๋ยวลองไก่ต้มไก่เอ้ยไม่ใช่ ไก่ต้มแล้วก็ไก่ต้มอร่อยมากเป็นไก่เอออร่อยจริง เดี๋ยวมาลองไก่ทอด เออมันไม่มีเหนียวด้วย ไก่ไก่ทอดปกติเนาะ แต่ไก่ต้มอ่ะ ของแท้ไก่ต้มอ่ะร้อยห้าสิบห้าบาทไซส์ S ที่เราสั่งส่วนไก่ทอดมาร้อยหกสิบห้าต่างกันอยู่นิดนึงเพราะมันเป็นไก่ทอด แต่ไก่ต้มอร่อยกว่าแต่มันมีหลายไซส์นะทุกคนถ้าใครแบบเออรู้สึกว่าติดใจอะไซส์อื่นก็ได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเราเอาไซส์เล็กมาก่อนเพราะไม่รู้ว่าแบบ มันอร่อยหรือเปล่าแต่ถามว่าไซส์เล็กคือเยอะมากนะ คือไก่เขาให้มาชิ้นใหญ่มาก แล้วรู้งงว่าเขาราดน้ำราดน้ำเหมือนซาวข้าวเลย อือหือ อืมไก่ต้มอร่อยมากอะ น้ำซุปน้ำซุปก็น้ำซุปปกติ แต่หนูว่าเอกลักษณ์เขาคือไก่ต้มแหละคือไก่ต้มเขาอร่อยจริงงั้นมันแบบพอกินกับน้ำจิ้มแล้วคือแบบ อูมามิ คือเรามากินไก่ต้มจริงๆทุกคน เราขับมาร้อยกว่าโล เพื่อมากินไก่ต้มจริงๆนี่พูดจริงอะ แต่อร่อยอะ มันนุ่มมากอะรู้ชอบความที่แบบไก่เขามันสะอาดมากเลยทุกคนคือหมายถึงว่าไก่มันไม่มีแบบคราบเลือดไก่อะข้าวมันไก่ที่ถูกต้อง แต่ดูอันนี้หมดดิคือไวมากนะ ไวมาก อันนี้ไก่ทอดยังเหลือนะเพราะว่าไก่ทอดไม่ค่อยว้าวขนาดนั้นแต่ไก่ต้มคือแบบไวมากนะอันนี้คือซากไก่อะนะไก่ร้องไห้ แล้วดูความนุ่มนะ เฮ้ย ช้อนตัดตัดขาดอันนี้ละลายในปากไก่ต้มที่มันคู่ควรอันนี้คือไก่ต้มที่มันถูกต้อง ลูกกล้าพูดว่ามันเป็นไก่ต้มที่เออสมคำล่ำลือจริง อ้าวไม่เคยกินไก่ต้มอร่อยขนาดนี้ปะเอาความจริง ไม่เคยฮะเออหนูก็ไม่เคยส่วนใหญ่คนจะกินไก่ทอดมากกว่าไก่ต้ม แล้วก็มากินผสม นุกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินไก่ต้มแยกนะเพราะว่ามันแบบ มันแบบมันเหนียวมันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมาเจอร้านนี้ปุ๊บยังไง ลองคนไม่ชอบไก่ต้มให้มาลอง ไม่โฟกัสด้วยเป็นไงสุดยอดเลย โฟกัสไก่ฉันหน่อย โอเคขอบคุณ ไก่ต้มหมดของแท้เอ้ยเดี๋ยวหนังอันนึงอะเอาเก็บไว้ปะ อิ่มไหมทุกคนหมดทุกอย่าง ยกเว้นไก่ทอดไก่ทอดเหลือ ก่อนไปเราขอทาลิปเอกโอ ศูนย์สอง เอาจริงมาตั้งแต่แบบไม่ได้เวอร์นะตั้งแต่ใช้ลิปตัวเองอะไม่สามารถใช้ลิปอันอื่นได้ละเพราะอะไรรู้ป่ะมันรู้สึกว่าอย่างอื่นมันเหนียวปากเกินไป อันนี้ไม่ได้เวอร์จริงจริงๆทุกคนคือมันนุ่มมากแบบมันบำรุงแล้วมันไม่ได้หนักปาก ลองอยากให้ลอง โอเคทุกคนหลังจากที่เรานะคะกินจนอิ่มใช้คำว่าอิ่มมากเราก็แบบเออคิดว่ามันสมควรนะกับการมาจากชลบุรีเพื่อมาฝากท้องถามว่าแบบผิดหวังไหมไม่ผิดหวังเลยอะคือมันอร่อยมากอะทุกคนคือมันอร่อยที่สุดคือนุกกับแม่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นข้าวมันไก่ที่อร่อยมาก เออก็เลยแบบอยากให้ทุกคนอะมาลองเลยว่าแบบ อร่อยสมชื่อเลยของแท้ของจริงนะจ๊ะก็คือร้านนะคะอยู่ที่ชั้น G ตรง food court เลยลงไปเข้าไปในท็อปใช่ปะแล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ใน food court เลยตรงท็อปเราหมดไปทั้งหมดนะสามร้อยเก้าสิบห้าบาททุกคนก็คือมีไก่ทั้งไก่ทอดไก่ต้มไซส์ S นะแล้วก็มีข้าวสามจานทุกคนคือแบบอิ่มมากคือ เป็นมื้อง่ายๆที่มาฝากท้องได้เว้ยอะพูดแค่นี้ก็อยากให้ลองมานะคะถ้าใครอยากมาเนี่ยเดี๋ยวนุกแปะพิกัดก็ไม่ต้องแปะหรอกเนาะเซ็นทรัลลาดพร้าวอะอยู่ food court เลยก็ใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วยคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนเราติดตามเลยบ๊ายบาย